สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านของร้านแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอรถใหญ่ของเรานะคะ เป็นรถแทรกเตอร์คูโบต้า เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะคะ แล้วก็มีอีกคันนะคะ เป็น เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะคะ รถรุ่นใหญ่ทั้งสองคันนะคะ คันแรกนะคะ ขอนำเสนอเป็น เอ็ม เก้าห้า นะคะ คันนี้เป็นรถปี หกสาม นะคะ จดทะเบียนใช้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ คันนี้สีเดิมทั้งคันนะคะ คันนี้สีเดิมทั้งคันนะคะ ใช้งานเพียงแค่ สามพัน ชั่วโมงนะคะ คันนี้ สวยดีสีเดิมนะคะ คันนี้สีเดิมทั้งคันเลยนะคะ อาจมีรั่วซึมบ้างเล็กน้อยนะคะ ด้านหน้านะคะ ใบมีดดันดินนะคะ ติดแต่งมานะคะ ตัวนี้แต่งมานะคะ คันนี้นะคะ เปิดราคาที่ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ได้ตัวรถนะคะ ใบดันหน้าแล้วก็แถมเป็นผานพวนเจ็ดตราช้างนะคะ ตัวนี้อุปกรณ์สองชิ้นแถมให้ฟรีเลยนะคะ ในราคานี้ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ รถสวยนะคะ จดทะเบียนใช้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ตัวนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ สวยๆเลย สีเดิมทั้งคันด้วยนะคะ ราคานี้ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็มีรับประกันหลังการขายด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมที่ร้านของเราได้เลยนะคะ ขยับมาอีกคันนะคะ เป็น เอ็ม เก้า เอ้ย เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะคะ คันนี้ แปดสิบห้า แรงม้านะคะ จดทะเบียนใช้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ หรือว่าจดทะเบียนปี หกสิบ นั่นเองนะคะ คูต้า เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะคะ คันนี้เปิดราคาที่นะคะ เปิดราคาที่ แปดแสนหกหมื่น บาทนะคะ อุปกรณ์ใบดันดินหน้าและผานหลังเหมือนกันนะคะ เอ็ม แปดห้า นะคะ สภาพดีสีสวยนะคะ คันนี้สีเดิมทั้งคันด้วยนะคะ ราคานี้ก็ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานนะคะ มีรับประกันหลังการขายนะคะ แล้วก็มีบริการส่งถึงบ้านด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาลองขับนะคะ หรือเข้ามาต่อรองสินค้านะคะ มาต่อรองราคาได้ที่ร้านของเรานะคะ ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ ลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ สามารถขอชมรีวิวเพิ่มเติมได้นะคะ แอดไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า ค่ะ ศูนย์ หก ห้า สอง แปด สอง หนึ่ง หก แปด แปด ค่ะ ศูนย์ หก สอง แปด หก สอง สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า ค่ะ เอ็ม แปดห้า เอ็ม เก้าห้า ทั้งสองคันนะคะ เราขายเป็นเงินสดนะคะ หรือว่าลูกค้าสนใจนะคะ ซื้อผ่านสหกรณ์ธกสได้เลยนะคะ สนใจให้รีบโทรนะคะ สนใจให้รีบเข้ามาชมนะคะ ชมสินค้าจริงได้เลยที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ สวัสดีค่ะ